โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนแนวทางการ jungle หรือว่าการเดินเกมป่า แบบมุมมองผู้เล่นตอนคิดสดๆเลยนะครับว่าในขณะนี้ต้องเดินยังไงคิดยังไงนะครับซึ่งป่าอีกฝั่งเนี่ยอยู่ใน rank Diamond นะครับผมโดยเกมนี้เนี่ยก็จบไปด้วยสกอร์ 16-1 นะครับและฝั่งตรงข้ามก็กดยอมแพ้เรียกง่ายๆคือเป็นเกมที่ชนะขาดลอย ผมก็เลยอยากจะเอาเกมเนี้ยมาเป็นตัวอย่างในการสอนเพื่อนๆในการปัด rank นั่นเองครับผมไปเริ่มกันได้เลยครับโอเคครับผมพอเริ่มเกมมาเนี่ยผมก็จะสตาร์ทเป็นฝั่งของ Raptor ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผมฟาร์ม Raptor ก่อนแล้วไป Golem แล้วก็ไปที่ red buff นะครับผมหลังจากนั้นผมจะไป wolf ไปกบแล้วก็ไป blue นะครับแล้วพอแคมป์ป่าเกิดอีกทีนึงเนี่ยตอน 4 นาทีปุ๊บ Raptor จะเกิดใหม่ครับแล้วก็วนมาที่ Golem อีกรอบหนึ่งนะคือมันจะเกิดไวขึ้น อันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยเริ่ม Raptor ก่อนนะครับแล้วค่อยมา Golem เนาะเพราะว่า Raptor กับ Golem รอบถัดไปจะเกิดไวขึ้นโอเคครับกลับมาสู่เกมครับซึ่งผมก็เห็นว่าคินเดตเนี่ยก็เริ่ม Raptor เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นผมก็คือรู้ว่าคินเดตเนี่ยเริ่มฝั่งบนนะครับแล้วก็จะมาจบที่ฝั่งล่างเหมือนกันเป๊ะๆหลังจากนั้นผมก็ stick แบบแผนของผมต่อนะครับนั่นก็คือไปที่ Golem นะครับผมซึ่งประเด็นสำคัญเลยก็คือว่าตรงเนี้ยผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับจำไว้มากๆเลย ก็คือว่าหลังจากที่เราเคลียร์ตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วระหว่างที่เรากำลังจะไป red เนี่ยให้เรา pan กล้องดูไปที่เลนกลางและเลนล่างครับว่าเลนกลางกับเลนล่างเนี่ยมัน gank ได้หรือเปล่านะซึ่งผมก็ pan ไปที่เลนกลางแล้วก็เลนล่างบ่อยมากนะครับจะสังเกตว่าเนี่ยไปทุกๆวิเลย ซึ่งเลนกลางเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากครับคือถ้าเกิดเราไปก็ไม่ได้อะไรนะเพราะว่าเลนกลางมันไม่มีอะไรแต่ถ้าผมก็จ้องมองไปที่เลนล่างนะว่าเลนล่างเนี่ยมันไปแล้วมีโอกาสได้ kill หรือเปล่า ถ้ามันไปแล้วได้ kill ผมก็จะไป แต่ถ้าไปแล้วไม่ได้ kill โอกาสต่ำมากๆ ผมก็จะไม่ไปครับ แต่ด้วยความที่เนี่ยเลนล่างเขาแหลมมากนะ แล้วก็ wave ดันเยอะมากๆ minion wave เขาแหลมมาอยู่หน้าป้อมนะ ผมก็คือไปนะครับ ใครอยากดูการตัดสินใจละเอียดเนี่ยให้ไปดูในคลิปสอนป่า1ชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นชั่วโมงปฏิบัติแล้วจะปฏิบัติให้ดูแล้วนะครับ ก็พอเลนล่างเขาแหลมนะครับ แล้วก็รวมทั้ง minion เขามากองหน้าป้อมเรานะครับ ก็ทำการลงโทษซะ โอเคครับ ขอ pause ไว้ตรงนี้ก่อนนะ จะอธิบายให้ฟังละเอียดอีกทีครับ ก็คือตอนที่เราฟาร์ม3หลุมล่างเสร็จเนี่ย เรามี choice 2ทางเลือกครับ ก็คือ gank กลางหรือว่า gank ล่าง ซึ่งถ้าเกิดโอกาสไม่ได้เกิน 90%ผมจะไม่มาครับ ผมใช้เกณฑ์อะไรวัดบ้าง อย่างอันเนี้ยครับ คือ minion wave อีกฝั่งเนี่ยมันดันเข้ามากองอยู่หน้าป้อมเรา แล้วผมก็ pan กล้องตลอดนะครับ ไม่ได้เห็นว่าเลนล่างอีกฝั่งเนี่ยมาวอร์ดเลยนะฮะ อันนี้คือ 2 อย่างแล้วนะครับ อย่างที่ 3 ก็คือว่าเลนล่างอีกฝั่งอ่ะทั้งคู่เลยนะครับเขาเลือดน้อยมาก พอมันมีเหตุผลเยอะๆแบบนี้เนี่ยมันก็เป็น choice ทางเลือกที่ผมเนี่ยจะต้องตัดสินใจ gank ล่างนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เข้า 3 เงื่อนไขแบบนี้ที่ทำให้มันดูน่า gank จริงๆเนี่ยผมก็จะไม่มีทางเดินไป gank ล่างเด็ดขาดนะครับ ฟาร์ม 3 หลุมนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะเดินไปฟาร์มป่าบนต่อเลยแน่นอน เพราะว่าการที่เราสมมติฟาร์ม 3 หลุมนะครับแล้วเราไป gank ล่างเลยเนี่ยมันเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้คินเด็ดที่เริ่มป่าบนอ่ะถ้าสมมติเรา gank fail นะคินเด็ดที่เริ่มป่าบน 3 หลุมเหมือนกับเรามันจะเข้าเวทป่าเราหมดเกลี้ยงเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณต้องมั่นใจว่ามัน gank ได้จริงๆเท่านั้นนะเพื่อนๆถึงจะเดินไป gank นะครับคือถ้าคิดว่ามัน gank ไม่ได้อย่าไป gank ยกเว้นมั่นใจแบบนี้นะครับซึ่งต้องคำนวณมันในหัวอย่างดีโอเคครับผมหลังจากที่ผม gank ได้นะครับผมก็ทำการ recall เนาะเพื่อที่ไปเช็คป่า 3 หลุมตรงนี้นะครับแต่ว่าบังเอิญเนี่ยคินเด็ดก็ฟาร์ม 3 หลุมแล้วก็ไป gank บนเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าคินเด็ด gank ไม่ตาย มันเกิดอะไรขึ้นครับพอเขา gank ไม่ตาย คือเขาจะเสียโอกาสในการเวทป่าผมเลยนะ คือจากที่เขาเนี่ยจะมาเวทป่าผมฟรีๆใช่ไหมครับแต่เขาเลือก choice ผิด โดยการเขาเนี่ยไป gank บนนะครับแล้วก็ gank ไม่ตายอีก นั่นทำให้ผมเนี่ยมาคุมป่าตัวเองทันนะแล้วก็เขาก็ไม่สามารถเวทป่าผมได้อีกต่อไป อันนี้คือเป็นข้อผิดพลาดของป่าอีกฝั่งนะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นป่าอีกฝั่งเนี่ยก็อันนี้คือเห็นได้ชัดเลยว่าข้อเสียของการ gank กาเลนแล้วไม่ตาย หรือว่า gank อีกฝั่งแล้วไม่ตายเนี่ยคือจะไม่ได้โอกาสในการเวทนะครับแบบนี้เลย ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปเคลียร์แคมป์ป่าบนผมต่อนะแล้วก็เอาปูนะครับซึ่งคินเดตเนี่ยไม่มีทางอยู่ปูนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าคินเดตเนี่ยฟาร์มหลุมนี้ไปหมดแล้วนะครับแล้วก็เขาต้องลงไปป่าล่างอย่างแน่นอน ถ้าเกิดเขารอปูนี้เกิดเนี่ยเขาจะเสียเวลาฟาร์มตรงนี้เยอะมากๆอ่ะอันนี้ทุกคนพอจะเข้าใจเนาะก็คือยังไงเนี่ยผมก็ได้ปูบนอยู่แล้วเพราะว่าคินเดตอยู่ฝั่งล่างนะครับหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับผมคือถ้าเกิดไม่มีโอกาสที่จะ gank สำเร็จอ่ะเกิน 90% อย่างที่ผมบอกนะครับผมก็จะไม่เดินไป gank เด็ดขาดนะผมก็จะฟาร์มอยู่แต่ในป่าตัวเอง จนกระทั่งแบบว่าป่าผมมันหมดแล้วอ่ะผมถึงค่อยเดิน คือผมจะไม่มีทาง skip แคมป์ของผมเนี่ยไป gank แน่นอน ถ้าอยากดูวิธีการตัดสินใจแบบละเอียดให้ดูคลิปที่ผมสอนป่า1ชั่วโมงนี้ครับสอนทฤษฎีไปแล้ว อันนี้ปฏิบัติให้ดูแล้วนะครับหลังจากนั้นครับผมอย่างที่ผมบอกก็คือว่าพอ4นาทีเนี่ย raptor มันจะเกิดนะแต่ว่าอันนี้มันมา late นิดนึงนะครับเพราะว่าผมเสียเวลาไป gank เนาะผมเลยมาเข้า raptor late นิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเลย4นาทีไปหน่อยก็ raptor ก็จะเกิดหลุมถัดไปครับผมก็ทำการฟาร์ม raptor ต่อนะซึ่งคินเดตก็ได้ใช้จังหวะนี้ในการ gank กลางนะครับซึ่งผมก็ไปช่วยไม่ทันเพราะว่าผมฟาร์ม raptor อยู่นะอันนี้คือต้องปล่อยไปนะครับเราทำอะไรไม่ได้นะแต่ว่าบังเอิญอยากให้ทุกคนดูนี่ครับเห็นไหมคินเดตเนี่ยแอบเดินขึ้นไปบนนะครับแล้วผมเห็นอยู่ใน map ผมรู้ว่าคินเดตเนี่ย gank กลางเสร็จปุ๊บมันเดินไปบนปุ๊บใช่ไหมผมมีข้อมูลว่าคินเดตเนี่ยเดินไปทางนี้แล้วไปเอา3หลุมบนผมก็ทำการเปิดมังกรทันทีเลยนะครับคือจากที่แผนที่ผมจะไปเอา raptor แล้วไปเอา golem ใช่ไหมอันนี้เปลี่ยนแผนละคือพอเอา raptor เสร็จปุ๊บผมเดินเข้ามังกรเลยเพราะว่าผมรู้ว่าคินเดตอยู่บนแน่นอนนะครับก็คือเราได้มังกรฟรีแน่นอนอ่ะอันนี้คือเป็นข้อได้เปรียบนะครับที่เราควรจะรู้ไว้ว่าแบบใช้ข้อได้เปรียบของการที่คินเดตโผล่ map ไปให้เป็นประโยชน์นะครับผมอันนี้ป่าที่ดีก็ควรจะทำนะคือเห็นป่าอีกฝั่งอ่ะมันอยู่ตรงข้าม object เราเอา object ได้เลยนะครับเป็น object ฟรีแน่นอน ซึ่งมันก็ทำให้เราได้มังกรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยกัฟมันจะเกิดตอน6นาทีนะครับซึ่งเราได้มังกรตอน5นาที50เพราะฉะนั้นนะผมรู้ว่ายังไงอ่ะเราสามารถกลับบ้านนะครับเพื่อไปเติมของแล้วก็เติมเลือดนะครับแล้วก็กลับไป contest Void Grub ได้ทันแน่นอนเพราะว่า Void Grub มันเกิด6นาทีเว้ยซึ่งถ้าเกิดไปอ่ะยังไงก็ทันนะครับแต่ว่าอาจจะแบบไม่ทันครบ3ตัวไงอาจจะทันแค่แบบตัว2ตัวแต่ก็คือเป็นการตัด stack ไม่ให้เขาได้รองเท้าไวขึ้นนะครับก็คือ buff Feat of Strength นั่นเองนะก็คือวิ่งเข้าไปเลยแล้วก็ผมเห็นว่าคินเดตเอาไปตัวหนึ่งใช่ไหมครับก็คือยังทันอยู่เหลืออีก2ตัวให้เราเก็บครับอันนี้คือข้อดีของการที่เราเอามังกรได้เร็วมากๆก่อนที่ Void Grub จะเกิดก็คือเราจะได้ทั้ง2ฝั่งเลยแต่ว่าการทำอย่างนี้ได้เนี่ยคือต้องมั่นใจด้วยนะว่าเราอ่ะ3-3ข้างบนนะเก่งกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับคือถ้าเรา 3 vs 3 สู้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้เราก็จะทำไม่ได้นะอันนี้คือเราต้องมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าขอย้อนกลับไปตรงนี้นิดนึงนะฮะคืออันเนี้ยคินเด็ดทำข้อผิดพลาดนะคือเขาอยากจะมาแย่งวอยกัปนะซึ่งอันเนี้ยไม่ควรอย่างยิ่งเลยคือเขาอยากมาแย่งวอยกัปผมแต่ว่าคือเขาตายเองนะครับคือไม่ควรอย่างยิ่งต่อให้ได้วอยกัปไปก็คือไม่คุ้มเพราะว่าผมยังตัดได้อีกตัวหนึ่งอยู่ดีแล้วก็เขาก็ไม่ได้ stack อยู่ดีปรากฏว่าอันเนี้ยผมตัด stack วอยกัปได้ผมได้มังกรด้วยแล้วผมก็ได้ kill ด้วยนะครับก็ประมาณ6นาทีเรา gank ไป3ตัวนะเรามีส่วนร่วมไป3ตัวรวมถึงได้2 object เลยนะครับก็ถือว่าดีมากหลังจากนั้นผมก็ไล่กลับไปฟาร์มเหมือนเดิมครับถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมก็จะกลับไปฟาร์มป่าเราให้ครบครับซึ่งระหว่างฟาร์มป่าก็อย่าลืม pan กล้องดูเพื่อนด้วยนะว่าแบบเอ้ยเลนเพื่อนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งผมก็ตรงเนี้ยได้ pan กล้องไปดูเลนกลางเว้ยแล้วผมรู้สึกได้ว่าเฮ้ยเลนกลางเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องกันแน่ๆเลยครับคือเลอบองเลือดน้อยแล้วก็เลอบองต้องการที่จะแบบดัน wave อะแต่ปรากฏว่ามันก็มีจริงๆครับคือผมมารอซ้อนแล้วคินเด็ดก็มาจริงคืออันนี้เป็น sense เกมล้วนๆครับ คือบังเอิญนะมันมีเรื่องกันจริงๆคือผมก็คือมายืนรอซ้อนตั้งนานแล้วแล้วก็เป็นการบวกกัน2ต่อ2นะครับก็อันนี้ก็ชิงจังหวะเอา แล้วก็ดูว่าเอ้ย2ต่อ2เนี่ยมันไหวหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าน่าจะไหวนะเพราะว่าผมน่าจะ outplay ได้จาก skill play นะครับก็คืออันเนี้ยแฟดหลบ charm แล้วก็บาโดนพอดีครับแล้วก็พอเวล6พอดีเตะคินเด็ดกลับมาได้เป็น2 kill ไปเลยนะครับผมแต่ว่าข้อสำคัญคือต้องหลบ charm อาลีให้ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดผมหลบ charm อาลีไม่ได้อาลีจะ charm ขัดพุ่งผมได้นะแล้วก็อย่างที่ผมเคยสอนไปครับถ้าเกิดเราชนะ skirmish 2ต่อ2หรือว่า mid lane อีกฝั่งตายหรือป่าอีกฝั่งตายเราควรจะเข้า wave เสมอเพราะฉะนั้นคินเด็ดตายอาลีตายใช่ไหมครับผมเข้า wave ทันทีนะผมจะไม่กลับไปฟาร์ม red buff ตัวเองนะครับผมก็คือจะตัดป่าเขาฝั่งตรงข้ามให้หมดนะครับผมนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำนะเอาไปใช้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับโอเคผมตัดได้แค่นี้ครับเพราะว่าผมกลัวว่าคินเดตจะมานะแล้วก็กลัวว่าจะโดนกระทืบก็คือตัดไป2หลุมพอนะครับแต่ว่าพอ stack คินเดตเกิดล่างอะผมก็เดาแล้วว่าคินเดตอะจะต้องมาล่างแน่นอนเพราะฉะนั้นผมอะติ๊กให้เลนล่างของผมมาถอยเลยนะครับก็ผมรู้ละว่าคินเดตอยู่ล่างแน่นอนเพราะว่า stack เกิดนะแล้วก็ป่าบนโดน invade ไปเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามคินเดตอยู่ล่างครับก็คือติ๊กถอยเลยนะครับแล้วก็อยู่ล่างจริงๆด้วยครับแล้วก็คินเดตมันแคมป์ป่าหมดอะมันไม่มีอะไรทำแล้วก็คือเดินไล่ gank นะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะเพราะว่าคินเดตเดินไป gank เราไม่ได้อะไรเราจะได้ฟาร์มนำนะครับผมเนี่ยเหมือนคินเดตเขาก็ฝืน gank กลางแล้วอะแต่มันไม่ได้อะไรไงเราก็คือใช้จังหวะเนี้ยในการฟาร์มนะครับแล้วก็ pan กล้องดูด้วยนะฮะถ้าเกิดเราฟาร์มอยู่ฝั่งล่างอ่ะเราก็ pan กล้องไปดูเลนกลางแล้วก็เลนล่างนะครับ pan กล้องไปเรื่อยๆนะดูเป็นจังหวะจังหวะไปซึ่งอันเนี้ยผมคำนวณไว้แล้วนะว่าผมมีโอกาส gank ล่างได้มากกว่ากลางนะครับแล้ว ulti ผมอ่ะเวลามันจะขึ้นพอดีในตอนที่ผมฟาร์ม3แคมป์ล่างเสร็จนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยฟาร์ม red แล้วก็ไป raptor แล้วก็ไป golem นะครับเพื่อที่จะให้ผมอ่ะไปจบที่ฝั่งล่างนะอันนี้ทุกคนพอจะตามทันไหมคือผมฟาร์ม red raptor golem เพื่อที่ให้ผมมาจบฝั่งล่างครับแล้วก็ทำการ gank ล่างนะเพราะว่าเลนล่างเขาแหลมมากนะครับก็อันนี้คือผมคำนวณไปแล้ว นะแล้วก็ทำการ gank ล่างไปครับอันนี้ก็ไม่มีอะไร Gank แบบปกติเลยนะ ก็ไม่ตายนะครับเพราะเขามีแฟตทั้งคู่นะแต่ว่าสิ่งที่ผมได้มาก็คือว่าหลังจากที่ผม gank เขาไม่ตายก็จริง แต่ว่าผมอยากให้เขาอะเสีย wave ให้มากที่สุดนะผมรู้ว่าคินเดตอะอยู่บนแล้วผม gank ไม่ตายปุ๊บคินเดตต้องเวทผมแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คือจะทำให้เลนล่างเขาอะไม่ได้รับ minion กองนี้ให้ได้ก็คือแบบโซนเลยโซนออกเลย ก็คือเนี่ยผมจะไปสิงอยู่ในป่าเขาเลยครับแล้วสังเกตไหมว่าเลนล่างเขาอะโผล่ในป้อมไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดโผล่เขาจะโดนได้นะครับก็คือเป็นการการันตีว่าให้เขาเสีย wave อะก็คือสิ่งที่เรา gank ก็คือได้2แฟตกับให้เขาเสีย wave ครับหลังจากนั้นวอยกัปเกิดครับผมก็ทำการกลับมานะหลังจาก deny wave minion เลนล่างได้แล้วนะครับแล้วก็ทำการ ping ลูลูนะครับเมื่อกี้ผม ping ลูลูเรียกลูลูมาเอาตรงวอยกัปด้วยนะเพื่อที่จะให้ทีมผมเนี่ยอย่างน้อยๆมี support มาเดินช่วยนะครับเป็น4ต่อ4เนาะโอเคพอวอยกัปเกิดนะผมก็เอาเลยคือเรา 3-3 ชนะอยู่แล้ว 4-4 ชนะอยู่แล้ว เพราะว่าแน่นอนอ่ะเราเกิดมากนะครับเราเกมนำนะครับก็นี่พอคินเดตมาครับมันก็เกิดไฟขึ้นแต่ว่าแน่นอนเราได้วอยกัปไปแล้วครับไม่มีปัญหา แต่พอหลังจากเนี้ยคือผมก็ไม่ค่อยอยากสู้ละเพราะว่าเพื่อนไปรับ wave นะผมก็อยากจะฟาร์มละก็อันนี้ทรงดูไม่ดีด้วยครับเลอบองโดนตัดเลือดไปก็ไม่สู้ดีกว่าเนาะเรากำไรแล้วอันนี้ก็ไม่ต้องไปฝืนครับคือไม่ต้องสู้เลยอะคือ fight ไหนที่เราไม่ชัวร์เราไม่ต้องสู้เลย อันนี้คือเวลาลง rank เนี่ยเราต้องเอาชัวร์นะครับเอาชัวร์อย่าไปมั่วนะอันไหนที่แบบคิดว่าตัวเองสู้ไม่ได้ก็อย่าสู้หลังจากนั้นครับผมก็ฟาร์มป่าบนต่อนะแล้วก็จะฟาร์มไล่ลงไปล่างนะครับเพราะว่ามังกรไฟเกิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะฟาร์มป่าบนไล่ลงไปในฝั่งที่มี object เกิดก็คือฝั่งล่างนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่าไม่เข้าข่าย 90% น่ะผมก็จะไม่ไป gank นะอันเนี้ยเขาเอามังกรไปแล้วก็ไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับคือถ้าไม่ทันก็อย่าไปฝืนนะครับผมก็คือเราเอาวอยกัปไปแล้วอ่ะเขาก็มีสิทธิ์ trade มังกรได้เพราะเราเทคนไปบนเยอะใช่ไหม vision ฝั่งล่างมันก็ตกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คือยังไงก็ตามก็ถ้าไม่ชัวร์จริงๆผมไม่ไป gank นะหลังจากนั้นก็คือผมเห็นเลนล่างแหลมอีกแล้วครับอันนี้คือค่อนข้างที่ชัวร์ว่าน่าจะได้ครับเพราะว่าเอสเรียวเนี่ยใช้ Arcane Shift ไปด้วยนะแล้วก็แบบแหลมมากๆอันนี้คือยังไงก็ได้อันนี้คือผมก็ skip camp golem เห็นไหมผมไม่ได้เอาฟาร์ม golem เลยนะแล้วก็ทะลุไป gank เลยนะครับเพราะว่ายังไงก็คือได้ถ้าอย่างเงี้ยผมจะยอม skip camp นะครับแล้วก็ไป gank แต่ถ้าไม่ตรงตามเงื่อนไขเนี่ยก็ไม่ไปก็เทคนิคง่ายๆเลยที่ผมเคยสอนไปแล้วในคลิปทฤษฎีนะครับตอนนั้นโอเคครับผมหลังจาก gank ล่างเสร็จนะก็คือแน่นอนครับพออีกฝั่งตายเนี่ยผมก็จะเข้าเวทอันนี้ก็ทฤษฎีเดิมเลยนะครับซึ่งผมเห็นว่าคินเดตเนี่ยเพิ่งเอากบเสร็จไปเว้ยยังไงก็ตามอ่ะผมก็คือไล่คินเดตเลยหรือไม่ก็เข้าเวทหลุมเลยผมรู้ว่าคินเดตอยู่แถวนี้แน่นอนเพราะว่าผมเห็นว่ามันเพิ่งเอากบเสร็จไปนะครับหลังจากนั้นก็คือไปตัดคินเดตต่อแล้วก็หนีเลยครับเพราะว่าเลนล่างเขาอ่ะเพิ่งเกิดมานะก็จะมาซ้อนก่อนเลนล่างเราเลยครับเพราะว่าเลนล่างเขาเพิ่งตายไปไงเวลาตายมันก็จะมี Home Guard วิ่งออกมาเร็วกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือผมฆ่าคินเดตได้ไหมฆ่าได้แต่ถ้าเลนล่างเขามาซ้อนอย่างเงี้ยต้องคิดในกรณีนี้ด้วยว่าเราอาจจะโดนกระทืบได้ครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าเนี่ยพอเลนล่างเขาตายใช่ไหมแล้วเขาเกิดมาทันก็คือตัดแค่ป่าหลุมเดียวแล้วก็ถอยเลยนะครับหลังจากนั้นคือผมรู้แล้วว่าคินเดตเนี่ยจะไปป่าบนแน่นอนนะเพราะว่า ป่าล่างเขาถูกยึดหมดแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็คือมาแคมป์ที่เลนล่างอีกทีนะ แล้วก็เรียกให้เลนล่างเนี่ยรอซ้อนอีกทีหนึ่งเพราะผมรู้ว่าจะต้องมีคนมาล่างแน่นอน และคินเดดอยู่ป่าบนแน่นอนนะครับ อันนี้คือเรามีข้อมูลอยู่แล้วเนาะเพราะคินเดดฟาร์มจากล่างไปบนนะ แล้วป่าล่างเรายึดหมดแล้ว เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามคินเดดอยู่บนครับ แล้วเราก็ได้ kill ไปอย่างชิวๆ ได้ kill ไปอีกหนึ่งนะครับ ก็คือเอเลียวยังไม่ทันเข้าเลนเลยก็คือตายแล้วอะหลังจากนั้นทุกคนเห็นไหมว่าการเดินช้าแต่ชัวร์เนี่ยสิ่งข้อดีมันคืออะไรเห็นไหมเกมมันแบบแทบจะจบสิ้นแล้วอะ12-1 อันนี้คือแบบว่าถ้าเกิดเราไม่โยนจริงๆอะชนะแล้วนะครับ หลังจากที่เกมเรานำมากๆเนี่ยเราควรทำอะไรใช่ไหมหลังจากที่เกมเรานำมากๆครับเราก็เล่น play ที่มันชัวร์จริงๆครับเราก็เล่นวน object นะพยายามเอา object ทุกอย่างนะครับแล้วก็เล่น play ที่มันชัวร์จริงๆซึ่งเลนล่างเขาก็ไม่เลิกแหลมสักทีคือแบบผมก็คือต้อง gank เลนล่างตลอดเพราะว่า เขาแหลมจริงๆครับคือเหมือนน่าจะสติหลุดไปแล้วอะเรียกง่ายๆคือตอนนี้ยอมไปแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วหลังจากนี้แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือคิดง่ายๆครับเอา object ทุกอย่างให้ได้แล้วก็จบเกมแค่นั้นเลยอย่าไปทำ play ที่มันแบบว่าไม่ชัวร์ถ้าอีกฝั่งคนเยอะกว่าอย่าไปเข้าจะ fight กันต่อเมื่ออีกฝั่งเนี่ยคนเท่ากันนะครับแล้วก็เล่นวน object เท่านั้นแค่นั้นเลยครับจบแล้วครับเกมนี้ก็วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่ได้ยาวเหมือน1ชั่วโมงแล้วนะก็เป็นปฏิบัติให้ดูนะถ้าเกิดใครสงสัยอยากดูแบบละเอียดจริงๆเนี่ยก็มาดูใน live stream ตอนที่ผมปั่น rank ได้นะครับอันนั้นก็มาถามแบบ real time ได้เลยนะเกมนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับจบแล้วขอบคุณทุกคนที่มาดูครับคลิปเร็วมากนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ